ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับต่อมือ วันนี้นะครับผมจะทำ challenge เอาตัวละครคริสต์มาสไปลงในด่าน Toilet City ในโหมด nightmare ครับคนดู คนดูคิดว่าผมจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกในโหมด nightmare นะครับ wave ที่หนึ่งแล้ว เราจะต้องตรงตัวนี้ Elf Camerawoman นะฮะ ช่วยหน่อยนะครับอุ้ยสีสวยจังเลยอะสีเขียวมะนาวเหมือนชุดผมเลยอะบอกเลยว่าตัวนี้ก็โหดใช้ย่อยเหมือนกันนะคนดูนะอุ้ยต้องลงซานต้าเหมือนเดิมนะ เราจะต้องลงซานต้าช่วยเหมือนเดิมนะคนดู อ่า ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มซานต้าไปก่อนนะอุ้ยคนดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะลงตัวละครช่วยอีกหนึ่งตัวละครแล้วกัน damage สองร้อยคนดูเอ้ย ขออนุญาตลงซานต้าอีกหนึ่งตัวแล้วกัน มันจะได้ฟาร์มโหดๆหน่อย เออ นะครับผม นี่ทุกคน ผมคิดว่าเราจะต้องหาเงิน สี่ร้อย เหรียญแล้วนะครับ เพื่อมาลง Frost ดี เจ Speaker Man มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ่า คนดูครับผมเห็นไหมตัวจะหลุดนะฮะ นี่ไม่ทันละอ่าหลุดไปสองตัวไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราค่อยเอาคืน ทีนี้นะฮะ ก็ให้ฟอสทำงานไปครับ เนี่ยเหมือนตัวละครเริ่มจะหลุดแล้วนะครับ เราก็ทำไงได้ครับคนดู เราไม่มีตัวละครนะครับผม ตัว Evil Wave มาครับคนดู จังหวะนี้ครับ เราจะทำยังไงดีครับผม เราเพิ่มได้สักหนึ่งขั้นไหม โอ้โหครับ ศูนย์จุดแปด ก็ยังดีครับผม มาครับผม Evil Wave Teacher Teacher Toilet โอ้โหนะครับ ตัวละครหลุดแล้วครับคนดู นาทีนี้ครับ Frost ดี เจ ไหวหรือเปล่าครับ หนึ่งนาที โอเคครับผม สู้เขาครับ Frost สู้เขา สู้เขา เดี๋ยวเราจะอัพให้นายนะ โอเค โอเค เราอัพให้นายเลยแล้วกันนะครับ นายจะได้มี damage สู้กับเขาหน่อย โอเคครับ เราอัพให้นายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผม ผมมีร้านมานำเสนอบริการครบจบในเว็บเดียว รวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องร้านป้าปายช็อป ร้านบริการต่างๆ เกี่ยวกับตัวละครนะครับ ใน Toilet Tower Defense นะคนดูนะ เช่นซื้อตัวละครกล่องซุ่ม ซื้อ ไอ ดี ไก่เงินหลักหมื่น ถ้าใครสนใจต้องร้านป้าปายช็อปได้เลยนะครับ เปิดบริการนะครับผม แปดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่ม ถ้าใครสนใจก็เอาลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอลของเรายังไม่โหดเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ดีเจต้องจัดมาแล้ว อุ้ยดีเจสลบนะครับ โอ้ยดีเจโดน stun คนดู โอเค ดีเจเรายังไหวอยู่นะครับผม auto skip ไม่ได้ด้วยสิ โอเคครับซานต้าเราได้แล้วนะครับ คนดูตอนนี้นะ Evil Wave มานะครับ เดี๋ยวเจอน้องซานต้าดูครับ น้องซานต้าไหวอยู่ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม auto skip ครับ ทีนี้นะครับผมจะขออีกนิดนึงแล้วกันแล้วเราจะลงตัวนี้นะ จะได้ทำ damage มาหน่อยไม่ไหวจริงคนดูต้นเกมเราไม่มี damage เลยตระกูลคริสต์มาสของเราครับเราจะเอาตัวกล่องของขวัญลงก่อนแล้วกันเนาะลงไปเลยครับทุกคนเรียบร้อยครับ damage เนี่ยฮะ chill ละทีนี้ผมจะไปอัพซานต้าทีวีครับอุ้ยตัวบอสบอสหลุดครับ ทุกคนช่วยด้วยสัตว์บอสเอา ตีอะไรอยู่ครับเนี่ยนายนายตีอะไร <laughs> นายช่วยด้วยบอสหลุดให้ตายเถอะผมจะต้องลงฟอร์สดีเจนะเนี่ย ยังไหวอยู่อุ้ยขอทีเดียว ทีเดียวโอ้โหไม่ไหวแล้วคนดู เราจะต้องลงตรงนี้โอเคครับเราลงแบบนี้ไปก่อนเนาะคิดว่าน่าจะยังไม่ไหวนะครับผมจะลงทีวีน้ำแข็งนะครับฟาร์ม damage ไปก่อนผมก็ฟาร์มเงินได้ละผมไม่กังวลละมันก็ยังไม่ไหวอยู่นะคนดูผมคิดว่านะแต่ก็ มีทีวีน้ำแข็งอยู่ก็อุ่นใจกว่านะครับผมนาทีนี้ อ่ะเราพยายามอัพซานต้าให้ตันก่อนนะตอนนี้ โอเคครับได้ซานต้ามาสามตัวละ เดี๋ยวฟอสดีเจไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ทำ damage ยังไม่ได้เลยครับคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่วยกัน ทีเล็กทีน้อยก็ยังดีครับดีกว่าไม่ช่วยครับผมโอ้อัพไปเลยแบบตึงๆซานต้าผม wave สิบเอ็ดแล้วคนดูไหวอยู่ครับ wave นี้เรายังอัพนี่ได้อยู่โอเคอัพไปครับ สองพันห้าร้อย ครับเราต้องอัพแล้วแหละคนดูอัพไปเลยเผื่อจะโหดกับเขานะ อัพไปเลยครับนะครับ ศูนย์จุดสี่ damage ห้าร้อยครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโหดยังไงผมจะขายแล้วแหละเนี่ยครับผมคิดว่าจะไม่โหดไม่ได้ครับถ้าเราไม่อัพเดี๋ยวซานต้าเงินไม่เดินครับถ้าเราอัพกล่องของขวัญเหรอกล่องของขวัญก็จะขึ้นนะอัพเลยไหมโอ้โห ห้าพัน แพงเกิน เราอัพนี่ดีกว่าคนดูผมคิดว่านะครับ damage จะโอเคกว่านะ อ่ะผมขออนุญาตอัพเลยแล้วกันนะครับผมเป็นเลเวลสองนะครับแล้วเราก็จะมาอัพตัวนี้เป็นเลเวลที่ห้า damage หนึ่งพันห้าร้อย cooldown ศูนย์จุดห้า ครับก็โอเคเลยแล้วทีนี้เราก็จะมาหาเงินอัพซานต้าครับโอเคเรียบร้อยครับไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วตอนนี้สิบห้าฟอร์ดีเจต้องรอก่อนนะครับเราว่าเราจะต้องขายแหละเนาะขายไปเลยหนึ่งตัวละครนะครับผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่ครับโอเค เรียบร้อยแล้วถ้าเก็บเงิน สองพัน ได้เดี๋ยวลองจะลองรับเอลคาเมล่าบูแมนดูก่อนนะครับผมว่าไหวหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหทีเดียวสวยครับโอ้โห น่าจะไหวอยู่อุ้ยหลับเฉยน้องหลับคนดูทำไงครับนาทีนี้โหน้องหลับยาวเลยทีนี้โอ้โหผมขออนุญาตอัพครับ ซานต้าครับผมช่วยด้วยทีวีน้ำแข็งโอ้ยโอเคสวยโอ้แค่ wave สิบเจ็ดก็ ตึงแล้วนะคนดูบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆด่านนี้ อัพเลยนะครับผมมาโอเคครับ damage ตันแล้วก็ยังโอเคอยู่ นะครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเพิ่มขึ้นแล้วคนดูนะครับผม ตอนนี้ก็มาที่เวฟสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ มาฟาร์มต่อไปครับ อุ้ยโดน stun นะฮะ อัพไม่ได้นะครับคนดูตอนนี้นะครับ เราจะต้องรออยู่ที่ แปดพัน ก่อนนะครับ ทีวีน้ำแข็ง ให้น้องโดนไปครับ นะครับวางตัวนี้แล้วกัน ให้น้องโดน stun ไปนะครับน้องจะได้หลับตรงนี้นะฮะ เออเอาล่าสุดก็โดนหลับไปอีกเหมือนกัน โอ้โห หลับบ่อย หลับเก่งนะฮะ อัพเรียบร้อยครับ แปดพัน นะฮะ ต้องทีนี้นะครับ ผมก็จะฟาร์มนะครับผมให้ทีวีแมนของเราตันไปเลยแล้วกัน ทีนี้ฟาร์มเงินได้ละ มาลุ้นกันครับว่าจะผ่านหรือเปล่า ล่าสุดบอสเข้าไปแล้ว เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ไปได้ไม่ถึงฝันครับสำหรับตระกูลคริสต์มาสนะครับคนดูนะ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับคนดูต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปนี้นะคนดูเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นแน่นอน ผมจะหาวิธีวางตัวแล้วกันนะครับผมยังไงให้ชนะเนาะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบายครับคนดู บ๊ายบายครับ